สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้พี่เอา Casio Edifice ของคุณผู้ชายมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นี่ให้อารมณ์แบบดูสุขุมมากเลยนะ ปกตินาฬิกาบางรุ่นเนี่ยหน้าตามันจะออกเป็นสปอร์ตใช่ไหมคือมันดูยังไงมันก็จะดูแบบซิ่งซิ่งวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ไปเลย ตัวนี้ทรงมันเป็นแบบวัยรุ่นซิ่งซิ่งเลยนะ แต่ว่าพอมันทำสีออกมาเป็นสีฟ้าตัวนี้ครับ สีฟ้าตัวนี้มันมันดึงไอ้ตรงนั้นมันลงมาเลยอ่ะ มันดึงความเขาเรียกว่าโฉบเฉี่ยวลงมานิดนึงเลยดึงลงมาเลย กลายเป็นถ้าอยู่บนข้อมือพอดีพี่เคยเห็นบนข้อมือของลูกค้านะเขาใส่ที่เขาซื้อกันที่ร้านแล้วพี่ตัดสายให้เขาใส่ไปนะ คือมันมันดึงอารมณ์ลงกลายเป็นแบบในการผู้ใหญ่อ่ะเออประมาณว่าแบบสุขุมลุ่มลึกอะไรประมาณนั้นนะครับ กลายเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึงนะครับ สีนี้นะครับ เป็นสีฟ้ากรมท่าหรือว่าสีน้ำเงินกรมท่าก็ได้อย่างนั้นเนาะดูนิดนึงนะฮะพอเวลามาเล่นกับแสงเห็นไหมมันจะออกเป็นสีฟ้านวลนวลเนียนๆอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยฮะนะฮะทรงนี่จะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับผมเนี่ยนะฮะ มีระบบเอ่อเขาเรียกว่าระบบบลูทูธนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่เดี๋ยวนะพี่จำได้ว่านี่ไงเป็นระบบพลังแสงด้วยครับมันจะดูดกลืนแสงเพื่อสร้างพลังงานให้กับระบบนะครับผมถึงไม่โดนแสงก็ยังทำงานปกตินะครับส่วนที่เมื่อกี้บอกว่าเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับหรือถ้าเดินทางต่างประเทศเนี่ยมันจะ sync กับมือถือทำให้มันปรับเวลาเองได้ด้วยนะครับผมอ่ะแต่เรื่องไอ้ตรงที่มัน sync มือถือเวลาไปต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับพี่ว่าดูรูปทรงเป็นหลักก่อนดีกว่าวัสดุโอเคเลยนะครับตามมาตรฐานของ Edifice เลยเนี่ย เนี่ยนะบลูทูธ World Time เนี่ยมันจะปรับเวลาเองนะครับผม เวลาจะเชื่อมต่อก็คือเราต้องลงแอปครับแล้วก็เปิดบลูทูธแล้วมันจะเชื่อมกันเองนะครับผมอืม ดูไว้หลายมุมก่อน เป็นสีฟ้าบนหน้าจอนี่ดูทั้งวันจันทร์วันอังคารวันพุธเวลาก็ได้นะฮะอันนี้พี่ปรับเป็นเดือนกับวันไว้ให้นะครับผมตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับเวลานะครับเนี่ยฟังก์ชันมีครบหมดที่ต้องใช้นะครับกดปุ่มซ้ายเนี่ย จับเวลาบันทึกการเรื่องการจับเวลานะครับตั้งเวลาถอยหลังตั้งปลุกได้นะครับปลุกได้หลายทีเลยเนี่ย แล้วก็มีร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงได้ด้วยนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาดูเวลาต่างประเทศได้คือหลักๆที่ต้องใช้มีครบหมดกันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับวัสดุดีมากครับเป็น stainless steel ทั้งก้อนนะครับผมนี่ฮะจะดูรวมๆก่อน เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆหมดเลยนะครับเนี่ย ตัวขนาดมาตรฐาน สี่สิบสาม มิลแต่ดูตัวมันออกหนาๆนิดนึงนะครับดูทำว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ข้อมือกลางๆค่อนมาทางใหญ่นิดนึงจะใส่สวยนะครับเนี่ยสีฟ้าตรงคำว่า tachymeter นี่ก็เป็นสีฟ้านะครับเนี่ยเล่นกับแสงนะฮะ สนใจยังไงสั่งซื้อทาง LINE ที่เขียนไว้ข้างบนครับหรือ add จากเบอร์โทรนะครับถ้าทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาครับผมถ้าดูทาง YouTube หรือว่า TikTok ก็ทักมาในนั้นแล้วกันนะครับผมจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี สิบเก้าแถวปิ่นเกล้านะครับเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับในกรุงเทพขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าแล้วเจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ